การที่มันจะส่งสัญญาณประสาทอะจากเซลล์หนึ่งไปเซลล์หนึ่ง ซึ่งสัญญาณเซลล์ประสาทเนี่ยอันแรกเนี่ยเราเรียกว่า pre synaptic cell อันที่สองเนี่ยที่มันต่อเราเรียกว่า post Pre แปลว่าก่อน post แปลว่าหลัง อันนี้ get นะ ไอ pre กับ post ที่มันต่อกันนะคะ มันมีช่องว่างเกิดขึ้น ไอตรงเนี้ยแหละค่ะ มันจะต้องเป็นการส่งนะคะจาก pre ไปยัง post เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องการส่งจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง มันต้องเริ่มต้นจากการเปิดประตูแคลเซียม บริเวณ pre synaptic อะค่ะ มันจะต้องเปิดประตูแคลเซียมสองบวก แคลเซียมสองบวกเนี่ยจะเป็นตัวที่เปิดเพื่อให้เกิดการส่งนะคะ ถุงนี้เราเรียกว่า neurotransmitter vesicle ก็คือถุงบรรจุสารสื่อประสาท
ก็คือว่าบริเวณกระดูกมี
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเซลล์ประสาทนะคะ พอถุงบรรจุสารสื่อประสาทเนี่ยมันมันถูกกระตุ้นโดยตัวแคลเซียมเนี่ยที่เข้าไปทำงานปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ถุงสารสื่อประสาทเนี่ยก็จะทำเกิดกระบวนการ exocytosis ก็คือการหลั่งออกมา น้องดูตาตรงเนี้ยระหว่าง pre synaptic กับ post synaptic เนี่ยมันจะมีเราเรียกตรงนี้ว่า synaptic cleft synaptic cleft ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นช่องอะค่ะ เป็นช่องที่เหมือนกับบริเวณที่เป็นช่องระหว่าง pre กับ post synaptic เนาะ เสร็จแล้วพอสารสื่อประสาทสีแดงๆเนี่ยมันหลั่งออกมาบริเวณ pre synaptic cleft ไอตัวเนี้ยก็จะมาจับนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า ligand gate ion channel ligand เนี่ยแสดงว่ามันจะมี receptor ที่เป็นตัวรับนะ พอ receptor ตัวเนี้ยมันจับกับแคลเซียม พอมันจับกับแคลเซียมเกิดอะไรขึ้น ประตูตรงเนี้ยค่ะ มันจะเปิด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยน้องดูภาพนี้ อันเนี้ยคือแคลเซียมสองบวก เพราะฉะนั้นแคลเซียมสองบวกพอมาจับที่เราเรียกว่า ligand แล้วนะคะ มันจะเกิดการเปิดประตู และน้องดูนะ การเปิดประตูมันทำให้อะไรเข้ามาอย่าง post synaptic โซเดียมบวก พอโซเดียมบวกเข้ามามันก็จะเกิดการกระตุ้นทำให้เกิดการ depolarization ต่อไป ก็จะเกิดการส่งสัญญาณประสาทต่อไป เพราะฉะนั้นนะ อันนี้คือกลไกการทำงานของเราเรียกว่าไซแนปเคมีไซแนปเคมีก็คือการใช้สารเคมีใช่ไหมคะ นั่นก็คือสารสื่อประสาท ถามว่าข้อเสียคือช้า เพราะเทียบกับไซแนปไฟฟ้า สมมติไฟฟ้ามันติดกันอ่ะ มันส่งเป็นสัญญาณไฟฟ้าได้เลย แต่ข้อดีก็คือบางอย่างอ่ะ ถ้าเราเร็วเกินไปมันจะไม่เกิดการประมวลผลเนาะ มันก็ต้องช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ เหมือนแบบว่าถ้าเกิดเหมือนคนที่กินยาบ้าสารสื่อประสาทหลั่งมากเกิน มันก็เร็วเกินไป มันก็ดีดเกินอ่ะนี่คือเราเรียกว่าไซแนปเคมี โอเค อ่ะ เด็กๆดู กระบวนการใดไม่พบใน chemical synapse อันแรกบอกว่าแคลเซียมสองบวกเคลื่อนที่เข้าสู่ปลายแอกซอน ขอขอบคุณค่ะคนมา อันนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้ขอโทษค่ะแคลเซียมสองบวกเคลื่อนที่สู่เข้าสู่ปลายแอกซอนเด็กๆฟังนะคะ โดยเข้าไปที่ ของ presynaptic neuron อันนี้ถูกต้องนะคะ โซเดียมบวกเนี่ยไหลเข้าสู่ปลายเดนไดรต์ของ postsynaptic neuron ใช่ไหม ใช่ แปลว่า สาม กับ สี่ น้องจะเลือกตอบอะไรที่มันไม่พบใน chemical synapse กับตัน endo หรือ exo ต้องเป็น exo หรือ เออ endo เพราะอะไรคะ เพราะมันเกิด exo พี่น้ำบอกไปแล้วว่า ตอนที่มันหลั่งสารสื่อประสาทอะมันมีกระบวนการ exocytosis แต่ endocytosis จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สาม เอาจริงๆ ข้อเนี้ยนะคะ เราก็ดูก็ได้นะว่า มันไม่มีกระบวนการ endocytosis นะ เพราะว่าตอนที่เราเอาเอา เอ่อ สารสื่อประสาทมาจับตรงเนี้ย การจับตรงเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่การใช้ endocytosis นะ endocytosis มันจะต้องเป็น phago ใช่ไหมจำได้ไหม endocytosis มี สาม แบบ มีอะไรบ้าง มี phagocytosis ที่ยื่นเท้าเทียมไปเขมือบ มีอะไรอีก มี receptor mediated ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็น pinocytosis ก็ได้นะคะ หญิงเล็กลูก ช่วงนี้ขยันนะเนี่ย ภูมิใจอะ ว่า sacitracin นะคะ sacitracin เนี่ยเป็นผลิตโดย dinoflagellate นะคะ dinoflagellate เนี่ย เอ่อเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโพทิสตานะคะ เขาบอกว่าเมื่อปลาปักเป้ากินเข้าไปจะสะสมพิษเอาไว้ พอเรากินปลาเข้าไปนะ เอส ที เอ็กซ์ ก็จะไปปิดกั้น ไม่ให้เกิดโซเดียม channel เปิด น้องเหมือนเหมือนยาชาเลย ถ้าเกิดมันไปปิดกั้นนะ เหมือนกับยาชา แสดงว่าข้อนี้เราจะตอบอะไร กลไก กลไกเหมือนยาชาเลย มันไปปิดที่โซเดียม channel เพราะฉะนั้นตอนที่มันไปปิดอะค่ะ จากปกติมันจะเกิด depolarization ใช่ไหม แสดงว่ามันจะไม่เกิดค่ะ เราก็จะไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบอะไรเลยเนตร เออ ถูกต้อง เก่งมากนะน้องเน่เนี่ย ข้อนี้นะคะ เราจะตอบว่า ตอบอะไร ส่งผลเช่นเดียวกับอะซิทิลโคลีนไหมอะซิทิลโคลีนเนี่ยนะคะ เป็น สารสื่อประสาทนะ อะซิทิลโคลีนเป็นสารสื่อประสาท
อันนี้ใช่ไหมอันไหนอันไหนอันนี้
ข้อนี้นะคะ บอกว่า เอส ที เอ็กซ์ สามารถนำมาใช้เพื่อลดความเจ็บปวดได้ ซึ่งมันก็ใช่ มันเหมือนกับยาชา เพราะมันไปปิดโซเดียมบวก เอส ที เอ็กซ์ กระตุ้นการเต้นของหัวใจอย่างรุนแรง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นตัวที่เพิ่มนะ โซเดียมบวกเนาะ การที่แบบน้องรู้จัก เวลาเราใช้พวกบาดทะยักที่เป็นแบบพวกพิษจากบาดทะยักพวกเนี้ยมันทำให้เกิดการกระตุกหรือว่าชักกระตุก อันนี้ก็เกิดการที่เราเปิดโซเดียมบวกมากเกินไปนะคะ ถ้าฉีด เอส ที เอ็กซ์ เข้าไปใน spinal cord จะทำให้กล้ามเนื้อโครงร่างเกร็ง อันนี้ไม่ใช่ มันจะไม่ทำให้กล้ามเนื้อไม่ทำงาน เพราะว่าเซลล์ประสาทไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสองค่ะ